เรานะคะจะไปรับสมาชิกใหม่ของบ้านกันนะคะ ที่เราแบบอยากได้สมาชิกใหม่มาเนี่ย มันไม่ใช่เพราะใครเลยทุกคนมันเป็นเพราะว่าลี่ไว้
เอาใช่ไหม
<laughs> เราเล่นเขาก็ได้
แต่ชื่อประเขื่อนเลยสงสารน้องมัน
ก็เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับน้องกันนะคะ ตื่นเต้นไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปรับสมาชิกใหม่กันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า สวัสดีค่ะเจ็บอะไรอะเธอเก็บมาพูดสวน5 4 3 2สวัสดีค่ะ
ต่อสิ
ค่ะเราก็มาอยู่กันในช่อง Natty 5G นะคะ ขำอะไร
ปลาอะไรไม่ขำเลย
วันนี้ค่ะเราก็ยังอยู่กับปอซ่าคนเดิมนะคะโดยปอซ่าวันนี้จะพาเราไปไหน
ไปเซ็นทรัลอีสต์วิวครับ
สรุปว่าจะเป็นปอซ่าเหรอล้อเล่น overfly มาอีกแล้วนะคะคลิปนี้ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะไปเซ็นทรัล อีสต์วิลกันนะคะโดยที่วันนี้เนี่ยเรานะคะจะไปรับสมาชิกใหม่ของบ้านกันนะคะซึ่งตอนนี้ที่บ้านเนี่ยก็จะมีสมาชิกก็คือนัตตี้โมลี่แล้วก็นาโนโผล่หน้ามาสิ นี่เป็นอีซีเดียสอยู่ข้างหลังนะคะโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าที่เราแบบอยากได้สมาชิกใหม่มาเนี่ยมันไม่ใช่เพราะใครเลยทุกคนมันเป็นเพราะว่าลี่ไว้
เอาใช่ไหม
<laughs> เราเล่นเขาก็ได้
เออ
คือทุกคนก็อยากได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วคือตี้ก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบอยากเลี้ยงอะไรหรืออยากมีสมาชิกใหม่
อ๋อถ้าไม่อยากเลี้ยงเดี๋ยวเอาไปเลี้ยงแคมป์เอาไปเลี้ยงแคมป์
อยากเลี้ยงอยากเลี้ยงอยากเลี้ยงค่ะอยากเลี้ยง
เออ
นะคะ อ่ะเริ่มแรกเริ่มเลยเนี่ยก็คือตอนแรกเราอะอยากเลี้ยงแมว เพราะว่าลี่ชอบแมวแล้วเราก็ได้ทำการไปพิสูจน์นะคะว่าตี้จะแพ้ไหมด้วยการไปคาเฟ่แมวไทยนะคะก็สรุปว่า ก็คือดีเลย นะคะแพ้นั่นเองไม่สามารถที่จะหายใจได้เมื่อมีน้องแมวนะคะแต่ว่าไม่แพ้หมา ก็เลยโอเคงั้นเลี้ยงหมา โดยที่เรานะคะก็ได้ทำการหาฟาร์มอยู่นานเหมือนกันเนาะกี่เดือนวะเธอ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวนี่กี่เดือน
เดือนเดียว
ไม่ใช่นะ
ใช่
ไม่ใช่
แต่จริงๆก็แบบถ้าได้เลี้ยงแมวมันก็จบเลย
ขอโทษละกันนะที่เลี้ยงแมวไม่ได้
ก็ไม่เป็นไร
ขอโทษละกันก็เลยเราหาฟาร์มใช่ไหมคะแล้วก็เราก็ไปเจอฟาร์มหนึ่งค่ะที่เหมือนเขาก็กำลังจะมีลูกที่เขากำลังจะแบบ เอ้ยเปิดให้จองอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอ่ะดันไม่อยากได้คอกนั้นเราดันอยากไปได้ตัวที่เขาอ่ะ ไม่ได้แบบเปิดจองค่ะคือตี้ก็ทักไปอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างคุยกับเขาอยู่นานง้อเขาอยู่นานหลายอาทิตย์นะกว่าเขาจะแบบว่าโอเคอะตกลงกันได้ที่ราคาเท่านี้แล้วก็ได้มาเป็นน้องคนนี้ ทำอะไรอะ
ฉันตามเธอเธอชอบทำมืออย่างเงี้ย
ขอโทษแล้วกันนะก็เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปรับน้องกันนะคะตื่นเต้นไหม
เฉย
นี่เธออยากไปจริงปะเนี่ยนี่เธออยากเลี้ยงจริงปะเนี่ยแล้วก็ที่ยังเป็นที่ถกเถียงกันนะคะก็คือในเรื่องของชื่อนั่นเองค่ะทุกคน
ๆไม่ครับชื่อปลาเขื่อน
อ้าวไหนบอกว่าจะให้ชื่อโฮตี้ไง
ไม่ครับไม่เคยบอก
เธอเคยบอกว่าเธอจะให้ชื่อโฮตี้ซึ่งเกิดจากการ combination กันระหว่างโฮลี่กับนัตตี้ทุกคนดูตั้งแบบโคตรง่ายเลยเอาคำหน้ามาผสมกับคำหลังของอีกคนนึงนะคะแต่ว่าตี้ก็สู้ไปด้วยคำว่าบักเขื่อนนะคะแต่จริงๆน้องเขามีชื่ออยู่แล้วนะน้องเขาชื่อ
อย่าชื่อปลาเขื่อนเลยสงสารน้องมันตัวเมียด้วยตัวเมียชื่อปลาเขื่อนหรือบ้าเปล่า
ทำไมอ่ะน่ารักจะตายเธอบูลลี่บักเขื่อนทำไม
แล้วแต่
นะคะตี้ก็เลยคิดว่าน่าจะให้เขาชื่อบักเขื่อนนะแต่จริงๆเขามีชื่อมาอยู่แล้วนะ
ตัวเมียเนี่ยนะปลาเขื่อน
ทำไมอ่ะเธอผู้หญิงชื่อเขื่อนไม่ได้ไง
ไม่ได
เธอจะให้ชื่ออะไรบักจิต
้ เธอตั้งชื่อตัวเองว่าเขื่อนมาล่ะเอาไหม
อะไร
เขาเรียกเธอไอ้เขื่อนเอาไหม
อ่ะงั้นเธอจะให้ชื่ออะไร
กี้ไงน่ารักแล้ว
เธอ
แล้วชื่อมันเข้ากับเราด้วย
ไม่เข้าโฮลี่นัตตี้คุกกี้อะไรมาเข้าอะไรต้องเป็นโฮลี่นัตตี้บักเขื่อน
เข้าไง โอ้แล้วแต่
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปรับสมาชิกใหม่กันนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าสมาชิกใหม่ของเรานะคะจะหน้าตาเป็นยังไงพันธุ์อะไรสีอะไรและสรุปแล้วเราจะให้เขาชื่ออะไรนะคะเดี๋ยววันนี้แบบต้องไปหลายที่เลยไป ก็เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปรับน้องกันนะคะตื่นเต้นไหม โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปรับสมาชิกใหม่กันนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า
ตอนนี้เขายังมีค่าน้ำตาอยู่
ครับ โอ้ยผอมจังเลยลูกน่ารักมาก โอ้ยเล็บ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  นี่นะคะก็คือพี่ดานะคะก็คือแบบให้คำปรึกษาดีมากเพราะว่าตี้คือทักพี่ดาไปบ่อยมากก็แบบอยากได้น้องสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะเลี้ยงเฟ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ดามีอะไรที่ต้องระวังไหมคะ
ก็ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะก็ต้องระวังเรื่องอากาศนิดนึงเพราะว่ามันจะเป็น heat stroke ง่าย
ฝากร้านหน่อยเผื่อแบบมีใครสนใจเฟซบุ๊กน้องแบบให้มาฟาร์มพี่ดาได้
ก็มาที่เฟนบูลด็อกบ้านดาดาค่ะสีขาต้าสุด
น่ารักมากๆเลยอุ้ยน่ารักมากเลยลูกทำไมหนูน่ารักจังเลยคะนี่ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะพาน้องไปตลอดทั้งวันเลยนะต้องซื้ออุปกรณ์น้องทั้งหลายนะคะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าแบบน้องต้องฉีดอะไรอีกหรือเปล่า ลากันสิเขานอนด้วยกันทุกวันเลย
แต่ถ้านอนเนี่ยเขาจะต้องนอนกอดตุ๊กตาหรือหมอนข้าง
รับมาลาแล้ว
โอ้ตบกันเหมือนแบบไปแล้วเด้อขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเธอทำหน้าเหมือนเธอเลยว่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะ จะพาน้องไปตรวจสุขภาพก่อนเนาะเพราะว่าเราต้องดูว่าแบบเอ้ยน้องมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไป
แล้วก็เดี๋ยวว่าจะพาไปอาบน้ำปรึกษาคุณหมอเนาะในเรื่องที่เราควรรู้นะคะไป สรุปจะชื่ออะไร
โฮตี้
โหที่เฉย มีคนเห่อะครับโอ้ยหน้าตายิ้มแย้ม
เออรีบไปดิ พี่แล้วอะไร
ไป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 
เอากลับแคมป์แล้ว
โอ้ยเอากลับแคมป์เฉยถามหาบุรีรัมย์หรือยังเขาให้เอาเข้าหรือเปล่า
ไม่เขาอยู่บ้านหมดแล้ว
โอเคโอเคไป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 ก็คือว่าเนี่ยลืมแฟนตัวเองไว้นะคะ ยิ่งกว่าคำว่าเห่อ โอ้โห รักเหลือเกินสรุปชื่ออะไร
คุกกี้
บักเขื่อน
เธอครับตัวเมียบักเขินไม่ได้
เธอคะแต่บักเขื่อน คุกกี้เห็นไหมมันไม่ชอบชื่อคุกกี้
เห็นไหม คุกกี้มาลืมตาเลยเมื่อกี้
<laughs>
ไปกดให้เขาหน่อย
โนเข้าไปเปิด เราก็พาน้องมาตรวจสุขภาพก่อนนะครับก่อนที่จะพาเข้าบ้านก็จะมีปัญหาอะไรไหม แล้วก็มีแม่มานั่งรอ ซึ่งก็ไม่ใช่แม่แต่เหมือนเป็นแม่เลย
รับน้องมาตัวใหม่อะเนาะอันนี้ไม่แน่ใจว่าลูกค้ามีน้องที่บ้านอยู่หรือเปล่าเอ่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะถ้าอย่างนั้นจะไม่ค่อยต้องมีอะไรน่ากังวลนะเนื่องจากน้องก็ได้รับวัคซีนมาเรียบร้อยแล้วค่ะมีการป้องกันโรคเสาเข็มแล้ว
แล้วอย่างแบบปกติคือขนเขาร่วงมากเลยอะค่ะอันนี้คือถ้าเราสามารถฝึกให้เขาใส่ชุดกันขนได้ตั้งแต่เด็กเลยก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ก็ใส่ได้ตั้งแต่เด็กเลยชุดกันขนร่วงค่ะแต่ช่วงเด็กๆอ่ะก็จะต้องมีแน่นอนกัดแทะดึงเล่นสะบัด
อืม
ใช่
มีวิธีทำให้เขาแบบว่าหรือชิงช่องเป็นที่ไหมคะ
ยากมากเลยค่ะจะฝึกได้นะ
เออ เอาแล้วรู้แล้วอย่างนี้
ก็ แนะนำเป็นเริ่มใช้แผ่นฝึกขับถ่ายแล้วกันค่ะ
อืม
วางเป็นที่เนาะ
ได้ค่ะขอบคุณครับเดี๋ยวให้พ่อหนูมาอุ้มแล้วกันนะลูกหนูตัวหนักมากเลยโอ้น่ารักจังมีแค่นี้ใช่ไหมคะ
อันนี้คือตัวทดลองค่ะ
ไหนลองซิ ฮึบ
ไม่ดื้อเหมือนหมาเจ้านายแล้วเนี่ย
กลัวหรือว่า กลัวปะเนี่ยไม่เดินอีกแล้วหนูนี่เลยเหรอฮะจะอยู่นี่เลยเหรอ อันนั้นน้ำยาอย่างนั้นก็คือหยอดได้ใช่ไหมใช่ค่ะก็คือต้องซื้อเพิ่มสินะ ชีวิตดีจังเลยลูก สบายจังเลยนะลูก เราพาคุกกี้นะคะมาถึงบ้านแล้วหลังจากฉีดวัคซีนนะคะตรวจร่างกายดูความเรียบร้อยคือคอกเนี่ยอันนี้ตี้ก็ได้มา 3-4 วันแล้วนะคะอันนี้นะคะเป็นคอกของร้าน Hostel Official นะคะเดี๋ยวขึ้น IG ให้นะคะใครที่อยากได้นะคะก็คือเข้าไปที่ IG Hostel Official ได้เลยนะคะคอกสวยมากแล้วก็กว้างด้วยนะคะนี่คือของที่เขาให้มาที่เป็นคอกยังต่อไม่หมดเลยนะแต่แบบกว้างมากจริงนะคะแล้วก็คอกอย่างดีเลยเหมาะกับคุกกี้ใช่ไหมลูก ชอบไหมหมา
ชอบเพลง
อุ้ยตายมีด้วยอะ
อ้าวแล้วนี่มันของมาม่านี่
ใช่แล้ว
นั่นแหละเสร็จมันเรียบร้อย
<laughs>
ก็ไม่เป็นไรให้ลูกคนใหม่
และนี่ก็คือสมาชิกใหม่ของเราสองคนเองนะคะ ซึ่งเราก็ได้ข้อสรุปแล้วนะคะ ว่าชื่อที่เราจะตั้งให้ก็คือ
คุกกี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าชื่อน้องมาแบบเป็นคุกกี้แล้วนะคะ นี่ก็คือลูกคนใหม่ของเราฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Natty 5G แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะฝากช่องทางการติดตามเธอหน่อย ขอโทษ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมนะคะ
ครับ
ฝากติดตามน้องคุกกี้ด้วยนะคะ เพราะว่าน่าจะมาโผล่ในช่องของเราสองคนบ่อยๆ
ครับ
วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย